เออ
เฮ้ยพี่จ๋า
เจนนี่พี่พี่ตื่นเต้นอ่ะกับ
สวยมากเลย
น่ารักเหมาะสม
น้องอ่ะ
อ่ะ
จริงเหรอ
เธอพี่จ๋าหน้าตาเท่าอายุยูเลยยูยูเท่าไหร่
ใช่
ผมยี่สิบหกครับ
อุ้ยเท่ากันเลยพี่จ๋า
ใช่พี่จ๋าดูดูหน้าเด็กกว่าผมอีกนั่นเนี่ย
ได้เลยอ่ะได้อ่ะ
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ดูไกล
ลองให้พี่พี่ล้างเครื่องสำอางไหม
อย่าชมแกนะแกไอ้นี่นะยังไม่รู้จักแกใช่ไหมเมื่อกี้เราโดนกันแล้ว
ๆทำไม
เราเดี๋ยวเอ้ย
เออเราโดนกันแล้ว
เฮ้ย
เอาอย่างนี้จะบอกให้ฟังอีกทีนึงตอนนี้นะคะโปรเด็ดโปรดีโปรเลิศมากนะคะแบบนี้หนึ่งแถมหนึ่ง สองเก้าเก้ากดเลยถ้าใครอยากมีผิวที่ใสมีแฟนที่หล่อ
เออ
คือพอผิวใสหน้าตาแบบคนแบบนี้จะมาจีบเราไง
ใช่ไง
อ่า
อย่างเจนอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ปะ
ถ้าแล้วถ้าผมอยากผิวใสให้แบบคนแบบพี่มาจีบเนี่ยผมต้องกินกี่เม็ดนะ
เออ เอ้ย
เอ้ย เอาไปเลยสำหรับยิวนะยิวยิวผ่องอยู่แล้ว
อ่า
วันละเม็ดแต่ถ้าวันไหนที่ยิวแบบไปตากแดดม
โอเคอ่ะ
พี่จ๋า
า
นะ
ฟังนะเล่นได้เต็มที่เพราะเดี๋ยวพี่เต๋ามาจะได้แฟร์ๆกัน
อ๋ออ่า
นะช่วยหน่อย เพราะเดี๋ยวพี่เต๋าเจตพงษ์มาหนูจะเล่นใหญ่ด้วย
วายแรงมาก
แต่ถ้าเขาเล่นเบาหนูก็ทำได้เบาอีก
เออ
ตอนนี้พี่ก็ต้องเกรงใจสามีพี่ด้วยไง
อ๋อ
เออ
เม็ดมันสวยมาก
เ
เดี๋ยวหนูโทรคุย
เลยอะ
ออ
ให้
นี่เกรงใจแล้วเหรอ
มีเบอร์เขาตอนไหน
ทุกคนช่วยหน่อยหนึ่งแถมหนึ่งวันนี้โปรดีมากสองเก้าเก้าจัดไปเลย
มีคนถามค่ะ
ก็
กระปุกละยี่สิบเม็ดค่ะทุกคนทานได้ยี่สิบวันแต่ถ้าใครที่จะบูบูทานได้สิบวันนะคะอันตัวเนี้ยโมงแนะนำมากเพราะว่าโมงเป็นคนผลิตเองทำเอง
ยี่สิบเมตรก็
อ่า
แล้วก็กินเองแบบนี้ผิวจะได้แบบนี้ทุก
แต่พี่สวยม
ผิวโคตร
คน
าก
ดีเลยพี่
นี่จริงๆเพราะว่าพี่ชอบอ่านเว้ยเพราะว่าพี่เข้าใจว่าอาหารเสริมอ่ะมันช่วยเราแบบไหนได้บ้างจริงๆ
อ่า
เออ
ตัวเนี้ยจริงๆพี่ทำมาเป็นนวัตกรรมของเกาหลีด้วยนะเป็นตัวต้านแก่ดั้งเดิมใครไปดูรีวิวไปดูไปเลยอ๋อ
เออต้องพูดว่าแลดูอ่อนเยาว์
แลดูอ่อนเป็นตัวต้านแบบที่แลดูออกไม่ต้านเนาะแลดูอ่อนเยาว์ทุกคนแล้วก็นี่เวลาเธอกินนะฉันขอ
ไม่ต้านไม่ได้เออ เออ
นี่
แค่สิบวันผิวเธอจะดูแบบเป็นน้องออโรราเก็ตปะ
ถ้าสิบวันไม่ดีขึ้นเนี่ยทำคลิปด่าได้เลยปะ
เออ ได้เลยจัด
ได้
เอ
มาสิอ่ะ
พี่จะ
อ
ช่องไป
แต่จะบอกเลยพี่จ๋าลองมาแล้วพี่จ๋าลองมาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่าผิวตอนแรกอะโทรม
อ่ะ อ่ะ
อ่า
อ่ะ
จริงๆตอนแรกรู้สึกเลยว่าเอ๊ะเวลาเราขี่จักรยานไปไปทำงานอะ
ไม่เฟรเอ้า
จริงมันมันมัน
พี่ขี่จักรยานไปทำงานเหรอ
ใช่พี่ขี่จักรยานทำงาน
เหรอครับ
เฮ้ย
จริงจริงจริงร้านดอกไม้พี่อยู่ปากซอยบ้าน
อ่
อ๋
แล้ว
า
อ
ตอนทำงานแปดโมงเก้าโมงแล้วมันมันรู้สึกว่าผิวเราคล้ำลงอะแล้วมันรู้สึกว่าดูแบบดูแก่แต่พอพี่ตัวเนี้ยพี่โมงบอกว่าจ๊ะจ๋าเอาไปกินตัว
อืม
อ่ะ
เนี้ย วันละสองเม็ดสัปดาห์แรก
ดูออร่ามาก
ใช
แล้วดูผิวแบบคือแบบ
่
เป็นงานผิวเลยใช่ไหมครับตัวนี้เป็นงานผิวนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะเธอฉันมีหนวดมีหนวด
เวลาใครให้อันนี้ต้องดังว่าฮีอา
อ๋อฮิฮาฮิฮา
ฮีอา ฮี
ฮิฮา
ขี่ม้า
อ๋อ ฮิฮ่า
เออ
ไม่น่าเชื่อนะครับคนเรา
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่า
อย่าว่า
ไม่น่าเชื่อ
เชื่อนะ
เอ็นดูนะ
จริงๆช่วยหน่อย
พี่มาตูสวัสดีค่ะ
เอ้ยมาตูมพอด
สวัสดีค่
ี
พี่มา
ะ
มาตูมกินไหมนี่ชื่อดริปแม่ดริปแม่
ตูไม่ต้อง
เออ
สีชมพูวันนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่ง
ยังไง
บอกเลย
เออ
สิ
พี่จ๋าเราจะบอกว่าพี่มาตู
ว่าดีมาก
สามสิบวิเหรอ
พี่มาตูไม่ต้องกดดันเพราะเมื่อกี้พี่อ๋องขายได้เป็นล้าน
เออ
เอ
เลย
จริง
พี่ว่าพี่
อ
อ้าว
พี่คิดว่าพี่จะได้ประมาณสิบด้วยซ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ทุกคนทุกคน
มันต้องงี้มันต้องงี้
เฮ้ยต้องบอกรายการ
พี่จ๋าสวยมากใช่
กระปุกหนึ่งมีกี่เม็ดมียี่สิบเม็ดค่ะนี่คนข้างหลังน่ากลัว
ขายของชื่อดังนะจะมาแผ่วไม่ได้
น่ารัก
เจนนี่ไงเจนนี่ไง
อ่ะ อ๋อน่ากลัว เราสองคนน่ากลัวว่ะเฮ้ย
เอ้ย
ไม่เพราะว่าเจนนี่คอยแบบดูแลปกป้องพวกเราไงก็ต้องมีออร่าของความแบบว่าเป็นผู้คุมหน่อยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปะ เออ เออ
เอาอย่างนี้ค่ะตอนนี้สี่วินาทีสุดท้ายนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง สองเก้าเก้ากดตะกร้าเลยกดให้ทันนะคะ
แกปกตินะมานะไม่มีโปรโมชั่นนะจ๊ะ มีที่นี่ที่เดียวนะ
นี
พี่
จ๊ะถ้า
่
ตอนนี้นะ
ใครอยากได้คุ้มๆจัดไปเลย
รีวิวบอกว่าสั่งมารอบที่แล้วจากไลฟ์พี่เจนรอบนี้ผิวดีขึ้นจริง
ว้
เอ
จริง
ายขอบคุณนะคะ
อ
ให้อีกร้อยออเดอร์สุดท้าย
อ่าจัดไปจัดไปตัวนี้ดิเม่
นี่ค่ะบอกเลยว่า ตัวสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูค่ะ
ชื่อดีมากเลยนะ
เอ็นเอดี
ค่ะ
นะคะ Drip Me มี แนท แนทตัวนี้เป็นตัวที่เสริมสร้างเซลล์ของ
อุ้ยมีแนทด้วยเหรอ
มี แนท ด้วยตัวนี้เวลาเซลล์ของเราเนี่ยเวลาอาหารของเซลล์ทำให้เราดูเด็กก็คือตัว
ครับ
แนท เนี่ยนะคะแต่พออายุมากขึ้นเนาะ แนท อาจจะหายไป
แนทเป็น drip ที่คลินิกทีละสองสามหมื่นนะพี่อืม
ใช่ เราเคย drip ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยสิบเม็ดเท่ากับหนึ่ง drip
อุ้ยจริงปะ
จริงคือตัวนี้คุ้มค่ามากๆสุดๆทุกคนแต่อยากให้ลองอิสลามทานได้ไหมทานได้ค่ะเพื่อน
เกินมาก แล้วพี่ขายสองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับ
จริงหนึ่งแถมหนึ่งด้วยเลิศมากไหมยิวจริงสอง
หนึ่งแถมหนึ่งอีก
เอา
สองเก้าเก้านี่คือไม่ได้อันเดียวนะ
เอาเอาหารหนึ่งให้หน่อยได้ปะ
นี่สองอันแบบนี้เลย
ทุกคน
สองร้อย
เท่าไหร่นะสิบเมตรเท่ากับหนึ่ง
ชิ้นละสองร้อย
drip เหรอ
ใช่แล้วในกล่องหนึ่งอะมียี่สิบเม็ดอย่างเงี้ยได้สี่สิบเม็ดสองเก้าเก้าคือคุ้มมากทุกคน
ยี่สิบ โอ้โห
นี่อายุเท่าไหร่คะทานได้ทานได้ตั้งแต่
สิบสองขวบ ใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอสิบสองไม่เป็นไรมั้งเอาสิบสิบแปดดีกว่า
อ่ะสิบแปด
เออสิบแปดกำลังขมหอกนะ
อ่ากำลังแบบว่าอยากสวย
หนึ่งมันกระปุกละร้อยห้าสิบ
กึบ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 ทานได้ตลอดเลยค่ะตั้งแต่สี่สิบสองก็ทานได้ ทานตลอดจริงๆบอกอยากให้ทุกคนสวยเหมือนกันดูแบบผ่อง
อ่าติ ไป
หยุดนะพี่จ๋าเจนไปดิวมาแล้ว
แต่มีอีกตัวหนึ่ง
เจนบอกพี่ม่วงว่าเดี๋ยวเจนจะให้คิวด่วนอีกแต่ว่ามีข้อแม้
น้องปวดหัวอีกแล้ว
ค่ะ
ขอหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยถ้วน
ทำไมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เออจริง
ตอนเนี้ยนะ
ให้เลยเออจัดไปเลย
เดี๋ยวนะ
พี่ฟังนะพี่ม่วงอ่ะเขาสายเปย์มาก
ตอนนี้สองเก้าเก้า
พี่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่
จริงมะเนี่ย
เชี่ย
ได้เจนอย่า
แต่ว่าสามนาทีจบเลยเดี๋ยวพี่พี่มาตูมอีก
เออ
จริงมะเนี่ย
จริง
แล้ว
สองร้อย
อ่ะ
อีกกระปุกหนึ่งอะพี่ม่อง
ถ้วน
ใช่ค่ะ
แกกำลังอ้อนหนูว่าแกขอคิวด่วนไง
กระปุกละร้อยนะครับพี่เนี่ยนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
บ้าเธอรู้ไหมปกติเท่าไหร่ปกติแปดร้อยเก้าสิบบาทนะ
ไป เออ
สองอันพันหก
ปกติ ใช่สองอันพันหกวันนี้สองเก้าเก้าพี่แบบว่าคุ้มแล้วนะ
ฟังนะอันนี้ไม่ใช่ว่าของถูกๆของกากๆนะที่ลดให้เพราะว่าเนี่ยแกชอบความแมสแกชอบความสนุกแกชอบ
อืม
ใช่ฉันต้องการให้ตะกร้าฮอตแต่
ความ
เอาไหม
พวกเธอเอาไปเลยคุ้มๆไป
เอาไหมใครเอาสองร้อยกดใจมาเอาไหมเออ
เออ
ผมขอ
เอาไหม
พี่ถามดูใครอยากได้ใครอยากได้กดหนึ่ง
ขอขอแบบจำกัดได้ไหม
ใครอุ๊ยกดเลขหนึ่งเลยเหรอหรือหอนออึกงอหนู
งั้นเอางี้ไม่ไม่จับเวลาแต่ให้แค่สองร้อยบ้านดีไหม
ครับ
อ่ะ
เอาไหมกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่ง
อ่ะโอเคเออ เออ
กดหนึ่งแล้วก็ไปกดตะกร้าด้วย
โหดมากอะพี่ กระปุกละร้อยนะ
เออ มามาขายขาดทุนอยู่แล้วนี่หว่าเออ
โอ้ย happy สุดๆทุกคนคือเลิศมากยิว
เออ
โคตรสุดพี่คือปกติอะถ้าแบบอะไรที่เราขายกระปุกละร้อยอะคือแบบมีเท่าไหร่ก็หมดแต่เนี้ยพี่ให้เท่าไหร่
แกแล้วพี่บอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นสูตรของเกาหลีแล้วถ้าเกิดพลิกพลิกหลังกล่องนั้นนวัตกรรมเยอะมากตัวเนี้ยมีทั้ง
โกรวี่นัท
Activa ไว้เป็นกูต้าแบบรีวิว reduce form กูต้าที่ดีที่สุด
อืม
พี่โม่งแล้วถ้า
แล้วมันทำให้ผิวขาวกระจ่างใสฉันกินเองทุกคนฉันเป็นเจ้าของโรงงานฉันทำเองกินเองนวัตกรรมของฉันเองดูผิวฉัน
ดูผิว
มีคอมเมนต์บอกว่าถ้า
แล้วฉันไม่ให้เธอคุ้มมากๆต้องการแค่ให้ตะกร้าแต่ต้องการให้แค่ตะกร้าฮอตแล้วฉัน
อยากให้ได้ลองเลยอ่ะวันเนี้ยเอา
วันนี้ขาดทุน
ถ้าให้นมลูกกินได้ไหม
เออวันนี้ขาดทุน อะไรนะคะให้นมลูกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ให้ให้ให้นมน้องอยู่
ให้น้องอย่าเพิ่งกินนะคะ เพราะว่าเอาไปปรึกษาคุณหมอก่อน มันจะไม่สบายใจหลายสิ่งนะคะแต่จริงๆของเรานวัตกรรม
อ่ะฮะ
บ้าไปแล้ว
ธรรมชาติทานได้ทุกอายุทุกวัย
อ่ะผมขอราคาขึ้นเลยสองร้อย
อ่ะ
ได้
บาทสองร้อยชิ้น
สองร้อยบาทโอ้ my god
อ่ะราคาคือ เดี๋ยวทีมกำลังทำ
หลายคนถาม
กำลังทำมา
ราคา
ว่าจ๊ะจ๋า
ใช่
คือหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยบาท
เห็นคอมเมนต์เมื่อกี้บอกว่า
ราคาคือหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยบาท ไปแค่สองร้อยออเดอร์นะคะเจสเริ่มเลย
กดให้ทันนะครับโคตรโชคดีแล้วทุกคนโชคดีมากจริงๆครับ
กดให้ทันแค่สองร้อยออเดอร์กดให้ทันจะบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้ม
มาแล้วเหรอ
มายังมายัง
จริงๆมาแล้วทุกคนยังยังยังนี้ยังเป็นสองเก้าเก้าอยู่
ยังยังยัง
โอ้โห
เอ้ย
ไม่จับเวลานะ
นับ
สองร้อยออเดอร์ปึ้งเลย
สองร้อยออเดอร์สามวิก็หมดเชื่อเดี๋ยวพี่เอา
อ่ะ เออ
จริงปะเนี่ยยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ทุกคน แนทนะครับ แนทไปไปไปเช็คราคาเลยทุกคลินิกฉีดฉีดที่คลินิกไหนก็ได้สองหมื่นสามหมื่นนะครับแนทแล้วผมชอบ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
ฉีดมาก
ใช
อ่าใช่ผิวก็จะผ่อง
่
อันนี้พี่บอกว่าสิบเม็ดเท่ากับฉีดหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ มันคือราคา มันคือ สิบ เม็ดเท่ากับ drip แนทหนึ่งครั้ง ในนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดเท่ากับเธอ
เกิน
drip แนทไปสองครั้ง
คุ้มไหม
เธอได้ราคา
แล้วได้ไป
หนึ่งร้อยบาทวันนี้คือหนึ่ง
สี่สิบเม็ด
คุ้มมาก
ฟรีหนึ่งสองร้อยบ้าไปแล้วนะฉันว่าโคตรจะ crazy
เชื่อไหมจ๊ะจ๋า จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าเคยสั่ง
โคตรจะเวอร์เลยอะ
จ๊ะจ๋ากินแค่กระปุกเดียวอ่ะจ๊ะจ๋า
พี่ขายอะไร อ่า
ชนะเลิศอ่ะ
รู้สึกว่าผิวลื่นขึ้น
เออใจง่ายเกินอ่ะเนาะ
โอ้ ยจริงเอ้ย
ใจง่ายเกินอ่ะ
ยังไงนะผิวพี่ลื่น
ไม่แล้วตอนนี้คือขายได้จะครึ่งแสนแล้ว
ดู
โอ้
ให้ตายเถอะ
ผิวลื่นเขาเท
อุ้ย สองคน
เต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวมีพี่
ผิว
เออ
เต๋า
ขอเยอะกว่านี้ค่ะแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่เหรอ
เป็นบุญมากครับวันนี้โกวี่
คนนี้เขาอยากได้บ้างไง
โกวี่แนท
อยากได้ตาเขาบ้าง
ใครอยากได้
โกวี่นะทุกคนไปดูรีวิวได้เลยปังมากทุกคน ต้องขอโทษลูกค้าที่เคยซื้อราคาแพงกว่านี้นะ
ทุกคนใจเย็นๆนะคะ
วันนี้ก็รีบกดซะนะคะเพราะเราไม่มีแล้ว
ทุกคนใจเย็นๆนะเดี๋ยวราคาขึ้นนะตอนนี้ราคายังเป็นสองเก้าเก้า
รอสองร้อย
ขึ้นมายัง
ทุกคนรอเลยรอเลยเพราะว่าพอสองร้อยปุ๊บมีสองร้อยชิ้น
โอ้ เขารออยู่แล้วพี่
ใช่
ออเดอร์
สองร้อยออเดอร์
ตอนนี้คือ
สองร้อย
เท่านั้น
ทุกคน
ออเดอร์สองร้อยบ้าน
ปึ้งเลย
ปึ้งเลยตอนนี้ยังเป็นสองเก้า
อ่ะ
อ่ะ
เก้าอยู่นะ
ใส่ตะเอาวิธีกดให้ทันนะพี่มันมีทริค
เออ
ใช่
ใส่ตะกร้าไว้พอราคามายืนยัน
อ่ะถูกต้อง
อ่ะใส่ตะกร้าไว้พอราคามายืนยันบ้างอ่า
เพราะว่าถ้าใครไปไปใส่ตะกร้าทีหลังแล้วไปยืนยันทีหลังจะไม่ทันจริง
แต่น้องเจนเชื่อไหม
ไม่ทันไม่ทันชาวบ้าน
แล้วขอแค่รอบเดียวนะครับไม่ขอเพิ่ม
ทำไมจ๊ะพี่จ๋า
เจนเชื่อไหมเอาง่ายๆนะต่อให้ไม่ทันนะสองเก้าเก้าก็คุ้ม
นะพี่ คุ้มมากแล้ว
คุ้มมากจริงๆจริงๆเลย
ราคานี้พี่ลดให้สองร้อยเนี่ยพี่ไม่ต้องนับหนึ่งถึงสามหรอกหนึ่งวิก็หมด
เอ
เออเอ
เจ้า
อ
อเออไปไปได้ไปไปได้ไปไปได้
อ่ะ
พี่ให้ขนาดนี้
หนึ่งขวดยี่สิบเมตรค่ะทานได้ยี่สิบวัน
ยี่สิบค่ะ
แต่ถ้าใครที่อยากจะออโรร่าเลยได้
มาแล้วค่ะ
รีบกด รีบกด
รับเลย
รีบกดนะ อ่ะ ฉันฉันหลบให้ยอด
ไม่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 ต้องเพิ่มให้แล้วนะครับ
อ๋อไม่ให้แล้วไม่ได้แล้วฉันไม่มีแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
ทุกคนกดเลยบอกเลยว่าคุ้มมากตัวนี้ค่ะปรับระดับผิวได้หนึ่งระดับ
ตะกร้าบักไปแล้ว
เออ
ปรับระดับผิวขึ้นหนึ่งระดับจริงๆแล้ว
เออ
เก้า
เธอ
บอกเลยว่าพอ
เก้าเก้าบวกแล้ว
เก้าหมดแล้ว
โอ๊ ย
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
คือตะกร้าบักเลยอ่ะ
สุดยอด
โอ๊
โอ้
ย
เชื่อละเชื่อละ
โอ๊ย
คุ้มมากจริงคุ้มคุ้มสุดๆเอาง่ายๆนะคะทุกคนหมดตอนนี้ไม่ทันมีคนไม่ทัน
ตอนนี้นะคนใส่ตะกร้าไว้หมดแล้วยืนยันได้อีกร้อยคนสุดท้าย
อ่ะ
อ่ะ
ใส่ตะกร้าไว้อย่างเดียวไม่ได้ต้องยืนยัน
อ่ะ
ใครทันบ้างหมดแล้วจริงๆอ่ะ
หมดแล้ว
ก็พอแล้วนะบอกแล้วไม่เติม
จริง พี่เห็นเห็นเลย
นาทีเลยอยากตัดสินใจแทนเจ้าของแบรนด์
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ก็เอง
สิ พี่สองร้อยบ้านแล้วก็ไม่ขอแล้ว
เห็น
เมื่อกี้
เฮ้ยเขาต่อรองว้าย
อืม
ต่อ
ต่อได้ไหม
พี่สองร้อยบ้านแล้วก็ไม่ขอแล้ว
เอาเอาผมไม่เกี่ยวนะเจนเป็นคนทำ
เธอ เขาต่อรองกัน
เออให้มันไปมา
ได้ไหมคะ
เริ่ม ไป
แล้วไม่ขอแล้ว
เราไม่
เออ
ทุก
ได้บ้า
ไม่ขอละ
คนบอกไม่ทันไม่ทันมีใครไม่ทันใส่ใส่ตะกร้าไปเลย
เออใช่เหรอวะ เฮ้ยให้พี่ถอนตัวทันไหมวะ
ใครไม่ทันใส่ตะกร้า
ขอสองร้อยบ้านนะพี่จ๋าไม่รีบใช่ไหม
ไม่ไม่รีบ
ขอสองร้อยบ้านนะ
แปดแสนแล้วหรอจะได้เข้าไปปิดร้านให้
ได้
ว้า
ว้า
ยมาโตมาโตมาเร็ว
ไม่แล้วเจ้า
มาแล้ว
เจ้าของรายการ
เป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวนี้คุณวัยรุ่นมากเลยนะผมจำคุณไม่ได้นะคุณมงมา
เจ้าของรายการแข่งขายของนะ
เอานิดนึงอะนะ
นานเนี่ยคุณ เดี๋ยวนี้คุณแต่งหญิงเต็ม
เห็นไหม
ไม่ฉันอายุยี่สิบห้าเธอรู้ป่ะ
แต่คุณแต่งตัวเป็นกระเทยมากวันนี้ฉันชอบ
นี่นี่ดูกระเทยไงออกจะน่ารักใส่
เอาอย่างนี้ทุกคนกดตะกร้าไว้ตอนนี้ขึ้นสองเก้าเก้าอยู่กดไว้ก่อนรอ
อ่ะ
ยินดี
ยืนยันนะคะ
ยินดีกับคนที่ทันด้วยแล้วให้เพิ่มจริงเหรอพี่
ใช่สองร้อยบ้าน
ใช่เออ
สองร้อยเลยอะเฮ้ยใจป้ำมากเลยอะ
ครั้งหน้าพี่ไม่มานะยิว
พี่จ๋ารู้สึกดีใจมาก
ครั้งหน้าพี่ไม่มา
เจนเป็นคนทำนะผมไม่เกี่ยวนะ
ขออีกครั้งอีกสองลายบ้าน
เจนเป็นคนทำใช่วันนี้แรงมาก แรงมากเจน
พี่การ เปิดแอร์ตรงนั้นเพิ่มหน่อยค่ะ
เออร้อนเลย
ร้อนเหรอคะ
ขอโทษทีค่ะ
ของร้อนเหรอลูก
จะประหยัดไฟไม่ไม่ไม่ต้องไป
ปกติผมต่อราคาลูกค้าเจนด่านะอันอันนี้เจนต่ออีก
รอ
นี่นี่ใครนี่ใคร
เออ ใคร
เจ้าของโรงงานค่ะที่รักเขาแค่เนี้ยขนหน้าแข้งไม่
เออ
อ่าโอเค
ร่วง
เอ
และ
อ
กูแค่ขาดทุนค่ะกูแค่ขาดทุน
อย่าลืมนะเดี๋ยวเราไปหาผลิตอะไรกับแกอีกอุ้ยวุ่นวาย
เออโอ้
อ๋อนี่คือดีลลับเหรอนี่คือทำเพื่อดีลลับเหรอ
เออ
ก็ต้องผลิตเพื่อที่เอาคูปองมาให้คน
โอ้
มาแล้วมาแล้วยังยังยังกินยังไงคะ
อ่ะพี่
อ่ะ
กินเอ่อก่อนอาหารเนาะ
เราไม่ต้องบอก
ค่ะก่อนอาหารวันของ
เราไม่ต้องบอกราคาขึ้นเงียบๆแล้วก็ใครทันก็ทันไป
มาแล้วมาแล้วมา
เออเออเออไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
สองร้อย
ทานแบบไหน
เออเราเราแบบเราแบบไหว้รออย่างงี้ป่ะ
รอ
ยัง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 ทุกคน
รอดูนะมาแล้วมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดจะบอกวิธีทานก่อนนะคะตัวนี้นะคะทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะวันนี้ราคาที่จะขึ้นให้คือหนึ่งแถมหนึ่งคือซื้อไปเนี่ยในขวดหนึ่งเนี่ยจะมียี่สิบเม็ดนะคะพอสอง
อ่าพี่เขา อืม อันนี้ไม่ต้องสอง
ไม่กินไม่ได้นะกูแก่นะฉันบอกให้
ขวดก็จะมีสี่สิบเม็ด หนึ่งแถมหนึ่ง
อ้าวพี่เจนกินแล้วเด้อ
อ้าว กินวันละหนึ่งเม็ดถ้าถ้าใครอยากจะบูต
เอ อ
นี่ล่ะ
บูตนะไปเลยสองเม็ด
ใส่ก็ให้ขนาดนี้
เออ
ใช่เธอตัวนี้กูมีแนทแนทเด้อ
หมดแล้ว
นั่นแหละ หมดละ
โอ้ยหมดแล้วเหรอ
พี่ราคานี้เอาจริงไหมหมื่นชิ้นก็หมด
จริง
แต่ว่าอย่าให้มันขาดทุนไปได้มากกว่านี้
เออถ้าอยากให้ขาดทุนเยอะ
ของพี่มงไม่เหรอ
มันจะขาดทุนเหรอ
เนาะแกก็สงสารฉันบ้างนะเออเนาะ
อ่ะ
ทานตอนไหนอะคะทานทาน
อันนี้คือ
อ่ะ
พี่โมงทานทานก่อนอาหาร
ใช่ค่ะก่อนอาหารหรือพร้อมอาหารก็ได้นะคะแต่ว่าแนะแนะนำเป็นก่อนอาหารนะดูดซึมได้ดี
ใช่ เพราะว่าจะได้ดูดซึมได้ดีค่ะจะทานตอนท้องว่าง
อ่ะ
ใช่
มา
พี่ม่องอีกตัว
แล้วมีตัวที่สองด้วยเหรอ
ใช่
อ่าเรียบร้อย
มี
แต่อย่ามาขอกูนะ
เรียบร้อยโดนแน่นอน <laughs> เรียบร้อย
เจนอย่าขออีกนะ Apple Cider นี่เนี่ยโปรมาฉ่ำอยู่แล้ว
เจ้เมื่อกี้
เรียบร้อย
สู
เมื่อกี้ไปหลายแสนละ
โอ้
ไม่รอด
รอบนี้เนี่ยหนูขึ้นราคาพี่มาก่อนพี่ให้เท่าไหร่
คราวหลังพี่ก็ไม่ต้องคิดโปรมาละมา
อ่ะไม่ต้องคิด
เดี๋ยวพี่บอก
ให้เอง
ได้เลย
ให้พี่บอกให้ราคา
เนาะ เออไม่ต้อง
อ่ะ
ที่พี่จะมานะ
คิดมาเอออ่ะ
อ่ะ
ปกติสองร้อยกว่าบาทใช่ป่ะอัน
ราคามาไง
ค่ะ
เนี้ยสามแถมหนึ่งทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ
แล้ววันนี้
ก็เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบสามแถมหนึ่งแบบเนี้ยทั้งหมดเนี่ยได้เจ็ดร้อย
แล้ววันนี้ได้
อ่
เก้าสิบ
ยังไงโปรวันนี้
า
ได้ราคาโปรวันนี้เลย
โปรวันนี้หนึ่งชิ้นเท่าไหร่คะ
ร้อยกว่าบาท ตกร้อยกว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อย
ใช่ไหม สาม
สอง
สอง
หกห้า
หกห้า
สำหรับหนึ่งหนึ่งอันปกติสามเก้าศูนย์แต่วันนี้ขายแค่สองหกห้าสำหรับเจน
หนึ่ง
ไม่ได้
นี่
อ่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เออเออพี่รู้แล้วว่าไม่ได้มามา
ทำไมอ่ะ
อ่ะรอบนี้หนูจะไม่ต่อเวลาหนูจะไม่อะไรหนูจะห้านาทีปึ้ง
มามา
เอ้ย
แต่ว่า พี่ม่งเจนอยากเป็นลูกค้าโรงงานพี่
จ้าทีนี้ปุ๊บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูเป็นตอนนี้กูดิวทุกเจ้าของโรงงานไว้หมดเลย
เจน
มันล่อมันล่อซื้อพี่
เจนคือแบบล่อซื้อ
มันล่อซื้อยาก
มันล่อซื้อ
เอ
เออ
ทุก
อ
เออมันเก่งว่าอ่ะเจนอยากได้โปรอะไรบอกมา
คนกดหัวใจไว้ เรามาดูเจนล่อซื้อพี่ม่งกัน
เอออ่ะ
อ่ะ
ทุกคนอยากได้เท่าไหร่
เอออ่ะเออ
เราคุย
อุ๊ย
อ่ะทุกคนอยากได้ apple cider gummy บอกสรรพคุณไปก่อนทุกคนอยากได้เท่า
ขนาดนั้นเลยเห รอ
ก็ยังจะถามเลย
ไหร่
อันนี้กินเพื่ออะไรนะ
กดไปขนาดนั้น
ฮะ apple
ใส่ apple cider เออ apple cider
apple cider gummy ช่วย lean ขอมอทุกคนมันดีมากม่งกินมาประมาณหกเดือนฮะ
ของ
อ๋อช่วยช่วย
ขอเออเออ
เออโอ้ช่วยอย่างเงี้ยเงี้ยอ่ะ
อ่า
อ่ะโอ้โอ้ไงวะ
ขโมยขโมยไง
โอ้โห
แกฉันตัวเล็กมากจริงจริงจากการ
ทีรัก
กระโปรงยังต้องกัดอ่ะต้อง
กิน
พี่จ๋าบอกว่าขอมอ
พี่มงผอมลงมาก
ทุเรศเนาะ
ขอมอคือขโมยเหรอ
ขโมยโอ้
พี่มงผอมลงมากจริงๆอันนี้จริงๆ
มากมากฉันผอม
ดูเอวแกดิ
เธอดูเด็กแบบตอนแรก
ลงประมาณ ประมาณเจ็
ไ
เออ
ดเจ็ดโล
ให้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 ดูได้ไหม
ง
น่าเกลียดปะน่าเกลียดปะ
ที่กัด กระโปรงยังกัด
แต่มันแต่มันเปลี่ยนมันมันไม่ได้แล้วมันก็ต้อง
อ่ะเนี่ย
เธอ
กัดอ่ะ
ช่วยช่วยเรื่องนี้แหละตอนเนี้ย
เธอจะมาโชว์เอว
เออช่วยเรื่องนี้ช่วยเรื่องนี้ทุกคน
ววิธีการกินกินยังไง
เจ้าของแบรนด์คุณจะมาโชว์องค์โชว์เอวอะไรอย่าง
เออ
ร้อยเก้าสิบได้ไหม
งี้ไม่ได้
อุ้ย
อุ๊ยแรงมาก
อุ้ยดูหน้ามงด้วย
ใครขอมา
แรงมาก
หนู
ก็จัดให้ปะจัดไป
ร้อยเก้าสิบ
ว้าว ลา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  ลาลา
คือพี่ไม่เข้าใจคำว่า
มันเป็นไปได้ไง
ขอเผื่อต่อเหรอเขาขอเผื่อต่อพี่ต่อแบบสองร้อย
กูมาทำอะไรที่นี่วะ
เอาอย่างนี้จะจ๋าจะบอกให้ก่อนว่าตัว
มาทำอะไรตรงนี้เดี๋ยว
ตัวนี้นะคะไม่ได้เป็น
เออ
soft gel แล้วนะตัวนี้เป็นเหมือนขนม
พี่จ๋าหนูขอโทษที่ต้องแทรก
ได้ค่ะ
อีตัวนี้คูปองห้าโมงเข้าเหลือสองกระปุกร้อยแปดสิบ
ว้าวห้าโมงเข้าคิวกูไม่ใช่หรอ
เขามาทวงมาทวง
อ่า TikTok อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหนูขอให้เพิ่ม
เออ
เออ
เออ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 
โอ้ร้อยแปดสิบตอนนี้เป็นสองร้อยยังมีอยู่
เฮ้ยเป็นกัมมี่เหรอ
เธอแล้วเนี่ยมันเป็นเพคตินเธอรู้ไหมปกติ gummy มันทำจากไขมันสัตว์ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เป็นเพคตินทำจากพืชวีแกน
ใช่ค่ะ พืช
ทำเลยนะ
ทานได้
อืม
ฮาลาลด้วยนะคะทานได้อร่อยมากเธอ
เนื้อมันน่ากินจังเลยอ่ะ
ฉันบอกเลยว่าฉันกิน apple cider มาประมาณหกเดือนแล้วตัวแค่นี้
เชิญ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  เชิญเชิญเชิญ
ชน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 
ตัวแค่นี้อะกินยิวกินแล้วก็แบบบอกว่าอร่อยเปล่า
อร่อยปะ อร่อย โอ้ยใช่อันนี้อร่อยจริงวันนั้นกินแล้ว
ทานได้
เธอเคยกินน้ำ
อันนี้เหมือนขนม
apple cider ป้ามันเหม็นมากเหมือนน้ำท่อ
อืมใช่
อันนี้เหมือนลูกอมอ่ะ
อ่ะเธอ เออแต่อันนี้คือสกัดความเหม็นออกดึงความเป็นกรด
คือ
ก่อนอาหารได้เหรอ
ออก ก่อนอาหารได้เลย
เฮ้ยมันคือ
คู่
ไม่
น้ำ
กูจ้าได้เอ้ยคู่อันนี้ได้เหรอ
ได้ค่ะได้
กิน
อาหารเสริมพี่ทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นวัตกรรมล้วนๆทุกคนกินได้ปลอดภัยอร่อยมาก
อุ้ยอร่อยมาก อร่อยมากครับ
จริงเพราะว่าอะไรว่าความเวอร์ของฉันคือว่า apple cider เว้ยมันเหม็นมากแล้วฉันกินทุกวันแต่ฉันอยากให้พ่อแม่กินแล้วพ่อแม่กินไม่ไหวจะร้องไห้เพราะมันกัดกระเพาะ
อืม
ได้กี่เม็ดอยากกินอีก
สองวันละสองเม็ดพอ
สองเม็ด
กินอีก
เธอเชื่อไหมบางเผลอพี่พี่เคย
เราอยากกินอีกอร่อยมากอะ
เออแต่พี่อาก็กินเพลินตลอดอ่ะ
กินสี่เม็ด
หนูขอนะ
เออเอาดิแกแกจะเอากี่เดี๋ยวให้น้องทำให้
คือมันเป็นกัมมี่ที่แบบว่าเนื้อมันแบบ
มันเป็นเพคตินเธอมันทำจากพืชเป็น
เอออ๋อมันไม่
แล้ว
วีแกน
ตัวนี้ไม่ใช่ขนมนะทุก
มันไม่เหมือนกัมมี่ที่เราเคยกินนะ
มันไม่ใช่ไขมันสัตว์ปกติที่เป็น
คน
gummy จะเป็นไขมันสัตว์นะคะตัวนี้จะเป็นเพคตินทำจากพืชคือ
เนื้อมันสุดมาก
อ่ะฮะ
คุณภาพเราคือม่งทำมากินเพื่อตัวเองกินเองแล้วทำให้แม่กินนะคะแล้วแม่กิน apple cider ปกติไม่ไหวเลยทำมาเป็นทำยังไงก็ได้ให้ apple cider มันอร่อยอะแล้วฉันจะเปลี่ยน perception ของคนที่ปกติคนคิดว่า apple cider มัน ew
อุ้ยอร่อยมาก
แต่อันนี้คือต้องอร่อยอ่ะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
หลายคนถามว่า กินเพื่ออะไร
กินเพื่อนี้
อ่า รู้จักขอมอไหม
อ่าอ่าเนาะอ่ากินเพื่อนี้ค่ะทุกคนเออ
ขอมอ อย่างนี้
ดู
เออ
รีบฟังนะ
ดูเอวแกต้องกัดอ่ะ
TikTok เขาก็เป็นคนไทย การที่พี่พูดว่า
เขาเป็นคนไทยเหรอ
เขาก็รู้
อ๋อ
เออนั่นแหละนั่นแหละทุกคนรู้ก็โอเค ตัวนี้มันช่วยดัก
คุณ คุณป๊อปเดี๋ยวขอติ๊กเอ้ยขอคูปองให้พี่มาตูมด้วยนะคะ
ดักหอมอไป เอ้ย
เอาเดี๋ยวรอรอแค่ราคาขึ้นเถอะ
ดักไขมันออกไปตัวนี้ก็คือทำให้
ตอนเนี้ย
อย่ากระโดดน้ำอย่ากระโดดน้ำอย่าอย่าอย่า
ฉันไม่ได้พูด รัก TikTok รัก TikTok รัก TikTok
I love TikTok นี่นี่พนักงานเขาอยู่ตรงนี้ I love TikTok
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ปวดหัวมาก
โอ้ยทุก
ไม่ใช่นะ
เลยอะกับ TikTok
คนตายแล้ว
ที่พูดเมื่อกี้เราพูดผิดนะคะ ไม่ใช่ตัวนี้เออ
เอ๊ะ
พูดอย่างนี้ได้เราแย้งได้เราแย้ง
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อแย้งแย้งอ๋อ
ได้
เออ
แย้งได้ในไลฟ์เลยอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวอื่นให้ตื่นเต้นนะเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าพูด
เอา
อย่าพูดจะตายอย่าพูด
เอาขอขอทิปการกินได้ไหมครับ
จังหวะพี่ตูมหนูขอคูปองจากคุณป๊อปให้แล้ว
ให้แบบให้ ทุกคน
ขอใครนะ
คุณป๊อป TikTok
ราคามาแล้ว
คุณป๊อปคุณป๊อปโสดไหมดูดีจัง
ไว้
ราคาขึ้นแล้ว
เออ
ไอ้ร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยเป็นไปพี่เมื่อกี้ไม่ได้ราคานี้นี่
ห้านาที
ใช่
ที่พี่ให้จ๋ามา
ใช่ไม่ใช่ราคานี้ค่ะอันนี้ราคาเจน
ไม่เมื่อย
แรงปะ
จ๋ากับเจนเจนค่ะ
เอออ่า
อาเจนค่ะ
เออเออเออ
อาโนชื่อเจนมากับจานกับมากับหมอ
หนูชื่อเจนมากับ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ร้อยเก้าสิบคือจะบอกว่าหลาย
เนี่ยเธอ
ๆ คนที่อยากจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีนะล้างลำทรงล้างลำไส้นะอยากให้แบบเหมือนกับเผาผลาญเร็ว
โอ้ยตายละ เออ เออ
ๆ เอาง่าย ๆ แบบเหมือนกับทำให้
ขอมอหายขอมอ
มี
เออนั่น
หาย
คูปองเข้าลูกค้ากดได้ร้อยหกสิบห้าบาท
แหละนั่นแหละ
โอ้
พี่ตูมบอกของกู
เอาไปเลยเก้าเก้าแสนสี่แล้วค่ะ มาค่ะ
เออ
เอาหนึ่งล้านค่ะ
อุ้ยลงร้านแน่เลย
เออ
ไม่ล้านไม่ให้ลงนะคะไลฟ์นี้
เป็นไปได้ยังไง apple cider vinegar ตัวนี้คือไม่
พูดได้เบาๆ จะ
อ๋อ
ทำ
พูดว่าอะไร
ไม่มีเนื้อสัตว์
อ๋อ
อ๋อ เออ
เอามันคือ apple cider ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
เป็นแอปเปิล
apple cider ยังไงหรือว่าใครไม่รู้ไป search หาได้เลยว่ามันช่วยเรื่องอะไร
เดี๋ยวค่ะหยุดเวลาพี่ราคาเด้งอ่ะทำไมให้น้อยอ่ะ
หมดแล้วพอแล้วตัวเอง
ขออีกสองร้อยบ้านเวลายังไม่หมด
โอ้เออดี
ขออีกสองร้อยบ้าน
อุ๊ยทำไมเธอใจดีจังอ่ะ
แล้วมันเป็นดีลกับเขามีเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของแบรนด์เลยยังไง
มันเหมือนเออมันเหมือน มันเหมือนเป็นพี่อะตอนเนี้ย
ฉันเป็นตัวแทนของคนซื้อของค่ะ
อ๋อ
เลิศ
โอเคอะก็คุ้ม
รักเจนนี่
ชาร์จแบตให้หน่อย
คุ้มไป
ฉันรักเธอมาก
พี่ชาร์จแบตให้หน่อยลืมลืมเลยแบตเหลือสองสอง
เกินไปอ่ะ
เออ
สองเปอร์เซ็นต์
มันคือมันคือเยลลี่แอปเปิลเลยอ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบฉุนไม่ได้อะไรเลยนะกินง่ายมาก
อะไรนะ
เนี่ย
ใช่อร่อยมากทุกคน
คือมันมีข้อเสียแบบนี้พอเราลดราคามากๆเจ้าของแบรนด์ไม่สามารถให้เป็นพันบ้านได้
ใช่
สามสิบเมตร
ใช่
แต่ก็ถือว่าสนุกสนุก
สามสิบเมตร
ขอแค่คนก้ดทัน
โอ จ้าสนุกมากเลยเจนเอ้ย ม่วนม่วนจอยม่วน
มาละมาละรอ
ซื้อบูธ
จอย
รอรอ
หรือยังซื้อบูธหรือยัง
ซื้อบูธหรือยังขายเราหรือยัง
ยังจะมีหน้าไปให้เขาซื้ออีกรถเขาขนาดนี้ขาดทุนไม่รู้
เออ พี่จ๋าถ้าถ้าเขาซื้อบูธพี่จ๋ามา talk ที่บูธด้วยนะเอ
เออ
อ
เขาก็มีอัดในนี้ไหม
เอ้ยคืออะไรวะ
จะได้ไปซ้อม จะได้ไปซ้อมพูดว่าห้ามพูดอะไรบ้าง
ใช่มี
ขอมออะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีเยอะเลยมี
นี่มาพี่ชอบ พี่ขอเป็นร้องเพลงได้ไหมร้อง
เอ็นดู
ให้พี่จ๋าพูดได้เป็นพี่จ๋าพูดได้หมดเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เพลงได้ไหม
เอ้
เอ้ย
ย
แหม
ขอบใจ
วันนั้นช่องยังบินบินอยู่เลย
อ๋อโทษโทษโทษ อ๋อเหรอ
ขอโทษค่ะ ไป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  อ่ะเร็วๆ
เธออันนี้ apple cider จากอเมริกาทุกคนแล้วทุก่คนได้ไปในราคานี้จะบ้าฉันจะบ้าแล้วทุกคน
ใช ในกระปุกหนึ่งอะมีสามสิบเม็ดนะคะสาม
มาหรือยังคะราคา
สามสิบเม็ดเม็ดมันแบบมันคือนิ่มๆแบบนี้หลายๆคนบอกว่าเอ้ยไม่ทานเนื้อสัตว์ทานได้ไหมปกติไอ้ตัวนี้หยุ่นหยุ่นยืดยืดอย่างมันทำมาจากเนื้อสัตว์ไม่ใช่หรอ
อยากกินอีกอ่ะหนูไม่ไหวอ่ะ
เอาสิกินได้เธอ
ตัวนี้ทำมาจากผักค่ะ
สองเม็ดแล้ว
กินได้กินได้ apple cider
เจลลี่จากพืชครับทุกคน
ไม่เกินสี่
มันจาก
สี่ละ
ไม่เกินสี่
พืชกินได้กินได้
ไม่ไหวไม่ไหว
ได้ค่ะก็ทานได้
มึงอร่อยเกิน
มันอร่อย
แล้วฝรั่งที่แบบว่าเขาแบบดูแลตัวเองอ่ะเขากินทุกวันแบบเพียวๆนะวันละ
เธอ เคย
กินทุกวัน
ช้อนอ่ะ
ใช่เดวิดเบคแฮมเมียชื่ออะไร
กิน
อ่า
นะวิกตอเรีย
วิตามิน
อร่อยแต่อย่ากินเยอะเกิน
เบคแฮมเขากินมาประมาณแบบสิบกว่าปีค่ะ apple cider เขาก็เลยดูเด็ก
ใช่เพราะ
ลอง
อ่าเขาก็เลย
ตัวเนี้ย
ไปค้นหาดูเลย
mass มากใช่
เพราะตัวเนี้ยจริงๆ
ไปค้นหาดูเลย
ใช่
หลายคนบอกว่าเหมือนเหมือนขนม
ได้ส่งส่งมาให้เจนด้วย
อืมอุ๊ย ราคามาแล้วราคามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
อ่ารอบนี้กดได้ทัน
ร้อยเก้า
อ่ารอบ
ครับรอบนี้กดได้ทัน
สิบค่ะ
นี้เวลาเดิน พี่มงอย่าว่าอย่างนี้นะ
นี่ โอ้
ถ้าหนูกินจริงอ่ะปกติคลิปหนูสองแสนแต่พี่หมอสิบคลิปหนูคิดล้านห้า
โอ้
ขายต่อขายต่อ
เออขายต่อเลยอะ
ยิง ad ฟรีทั้งปี
จะขายอย่างเดียว
ยิง ad ฟรีทั้ง
เลย
ยิ่ง
ปีด้วยเออกูจะ
อ่า
พี่โมก็ซื้อซื้อไปเถอะเนี่ยล้านห้า
ล่มจมงานนี้ เออเออ
อ่าอยู่กินเข้าฟรีด้วย
มาเลย
อ๋อเหรอ
เอ อนี่
จะบ้า
วันละวันละสองเม็ด
อ่ะ
ก็ไหนๆเรากินจริงแล้วอ่ะ
แม็กซิมัมไม่เกินสี่ใช่พี่กินไปหลายเม็ดแล้ววันนี้อร่อยด้วย
เอออ่า อ่า
คือเวลาตอนเช้าๆเนี่ยนะค่ะที่อยากจะหุ่นดีสุขภาพดีผิวดีผิวใสเนี่ยเราต้องการให้ร่างกายเราดูดซึมวิตามินได้ดี
อืม
เออ
ตัวนี้คือวิตามินค่ะเป็น
อืม
apple cider หลายคนบอกว่าเอ้ยไม่เคยเห็นวิตามิน apple cider เคยกินแต่เป็นน้ำน้ำ
อืม
ตอนนั้นมันจะเสียวฟันนะพี่มันจะกัดฟัน
ใช่แล้วมันจะกัดกระเพาะแล้วมันเหม็นมาก
ใช่หลายคนที่เคยกิน
เฮ้ยหนึ่งล้านแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
แล้ววันนี้เราล้านเร็วมากเลยอ่ะ
มาเลยค่ะกดได้อีกกดได้อีกนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแนะนำเลยราคาปกติไม่ใช่ราคานี้เลยนะ
ใช
สงสารพี่โม
่
ตอนแรกที่มาเนี่ยสองร้อยกว่านะ
เดี๋ยวพี่ไปร้องไห้ก่อนนะ
โอ้แต่ว่าแต่รู้สึกว่าวันนี้มันคุ้มมากๆจริงๆคุ้มสุดๆแค่ร้อยเก้าสิบแล้วเดี๋ยวจะมีมีคูปองอะไรป่ะ
อืม เยอะแยะไปหมด
โอ้ตายแล้ว
อุ๊ย ก็ต้องเกาะติดไลฟ์นี้ไว้ดิ
เอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะนี่เริ่มเป็นงานนะ
เออขอบใจขอบใจ
นอนนี่ไหมเดี๋ยวมีห้องให้
ได้เหรอ
ได้พี่อ๋องเอาผ้าปูที่นอนมาให้ไปแล้ว
ใหม่เลยใหม่กิฟเลยแต่พี่เห็นหนูนอนไปแล้วมีที
ไม่
อ่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวซักให้
เออได้ได้
ฟิวรังเกียจ
เอ็นดู เอ็นดู
น่ารักกว่าพี่จ๋า
เออจริง
อุ้ยตอนนี้ยอดขายแตกแตนมากสองอย่างของพี่
โอ้โหแล้วราคา
อ่ะเวลาหมดรอบนี้หมดแล้วหมดเลยนะอุ้ย
เออ
ราคาเด้งอีกแล้วคุณพี่ทำไมใส่น้อยจริงจังอ่ะหนูถามว่าจะขายอีกไหมเหลืออีกสองนาที
ระวังปากกาทิ่ม
โอ้
ถ้าขาย
ย
ถ้าขายรอบนี้คือ
หมดของของหมดเลยยัง
ครั้งหน้าไม่คุยกับเจนแล้วนะ
พี่ใส่มาเลย
ไปละ
อุ้ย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 
พี่ พี่ฟังเจนะห้าร้อยบ้านสุดท้ายเวลาหมดปิดเลย
พี่ฟังเจน มันยึดโรงงานฉันไปแล้ว
เป็นเจ้าของแบรนด์เหรอ
ห้าร้อยบ้าน
เป็นเป็นเจ้าของโรงงานไปแล้วเจน
พี่ขาห้าร้อยบ้านสุดท้าย
โอเคค่ะ โอ้
หน้าพี่ไม่ค่อยเต็มใจนะ
พี่ตุงขอบคุณค่ะ
ทุกคน
อุ้ยเจ้าของรายการขายของก็มาเราต้องไอ้
เจ้าของรายการ
เออ
นี่
นี่นี่คือ
เจ้าของรายการ
เดอะอะไรนะพี่
The Social Warrior
อ่
The Social
เออ
า
ดราม่าเยอะมาก
Warrior ล่าสุดพี่นัทไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเห็นแล้ว
มึงแต่มันมากนะแล้ว
ฉันเห็นแล้ว
โอ้ยมันเพิ่งเริ่มต้นค่ะมีแรงกว่านี้อีก
เนี่ย ไม่แต่เนี่ยรู้จักพี่นัทการที่แกทำแบบนั้นต้องเกิดอะไรขึ้นกับแก
โอ้ อ่า
แล้วเกิดจริงอ่ะฉันดูทรง
และพี่นัทอะมืออาชีพด้วยแสดงว่าใครต้องไป
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังกดตะกร้าก่อน
เออ
พี่นวัดปะเนี่ย
ตายแล้วขนลุกเลยพูดชื่อนี้
คนบอกว่าขายอะไรคะนี่ apple cider ค่ะ apple cider
จากอเมริกาค่ะทุกคนเป็น pectin gummy อร่อยมาก
ใช่แล้ว
พี่จ๋าลองลองลองเอาให้เอ่อเอ่อเอ่อลูกค้าดูหน่อย
ใช่
อ่า
ได้เลยค่ะตัวนี้
อืม
ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะ
gummy
ทุกคนกดในตะกร้าตะกร้ามาแล้วเนาะ
นี่
ยังค่ะ
ยังค่ะ
รอก่อนรอก่อน
แต่รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วน้องหนูไม่ขออะไรแบบพี่ตูมจะเลทไปแล้ว
จริงเหรอไม่ขอแล้วจริงนะเจนเออ
ใช่อันนี้สองร้อยหกสิบห้านะทุกคนแต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจะเป็นร้อยเก้าสิบ gummy อันเนี้ยคือในกระปุกเนี้ยมีสามสิบเม็ดอุ้ยตายพี่พี่บองพี่นั่งข้างหลังหน้าพี่ออร่าพี่มันวิ่งออกมาถึงข้างหน้าเลยอะ
ไปดูพี่ก่อนค่ะ ก่อนจะดูคนอื่นดูหน้าพี่ก่อนเด็กลงไปอะไรขนาดนั้น
ใช่หน้าเด็กมาก
เออขอบคุณค่ะนี่พี่ก็กินตัวเนี้ยทุกวัน
อืม
มันเหมือนกับการ พูดได้ปะ
พูดกับหนูได้
เออ
ทุกคน Apple Cider นะ มันเป็น anti aging ชั้นดีเลยที่คนทั้งโลกเขากินกัน คนที่แบบอายุ ห้าสิบอะแต่ยังดูเด็กอะเขากิน Apple Cider กันเอ่อ Apple Cider กันค่ะ แต่ทีนี้มันกินยากมากๆ
ใช่
มันเหม็นมากม่วงก็เลยทำมาเป็น
ใช่
gummy แบบนี้ เป็นของอเมริกาเลยนะคะ import มาแล้วม่วงมากินเองกินเองทุกวันนี่ตัวตัวเล็กนี้
เออซึ่งวิธีทานง่ายมากก็
นะคะ
อ่ะใส่ตะกร้าไว้เลยนะ
เปิดฝาหยิบ gummy แล้วก็เอาเข้าปากได้เลยวันหนึ่งเนี่ยนะคะจะกินหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดก็ได้นะแต่แนะนำไม่ควรเกินสี่เม็ดเพราะยังไงตัวนี้ก็คือวิตามินเนาะมันไม่ใช่ขนมที่จะแบบกินเล่นแบบอย่างเมามันนะคะก็เป็นวิตามินซึ่งแบบทำให้เจ้าจ๋าอยากให้ทุกคนได้รู้ได้ลองว่าเอ้ยตัวนี้มันเจ๋งขนาดไหน
มาแล้วมา
นี่
อ่ามา
แล้วอ่ะสองนาที
อยากให้ดูเอวเจ้าของพี่ตอนแรกอ่ะพี่
อ่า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 กระโปรงคือไป
ลด ลดดูดู
เอ้ย
หมดแล้ว
ดู
เออ อ่
เออไม่ได้อีก
อ่าอ่าเอว
า
แลดูผอม
เจ้าของ
เอ้
เพรียว
ย
แล
ไม่ได้ไม่ได้
แลดู แลดูก็มา
ไม่ได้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 ค่ะลูกค้า
แลดูก็ไม่ได้อีก
ดูแล
ใช่
เออดูดูแล
อ่ะดูแล
อ่ะไม่ได้พูดคำว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
แลดูได้
อ
เออ
เอางี้ พี่อันนี้มันคือ
ปกติพี่อยู่ปกติเราอยู่คอนโดชั้นสิบเราก็
พี่พูดพี่พูด
อ่า
ลงมาชั้นห้าชั้นสี่คอนโดเราอะ อ่ะงงเลยทีนี้หนักกว่าเดิมอีกไปกิน
เออมันลงมันลง
apple cider
มันลงมันลง
มันลง
มันลงทุกคนเข้าใจใช่ไหม
มันลงมันลง
ทุกคนเข้าใจ
ทุกคนมันลง
เวลาเราอยู่ชั้นสิบลงมาห้าสี่
อ่า
ชั้นห้าชั้นสี่
คอนโดใช่ไหม
คอนโด
เออ
เออมันก็ลงอ่ะ
เออ เออ คอนโดลิฟต์ลงลิฟต์มาเพราะว่าเออ
เออ ลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์เออ
กินตอนท้องว่างได้ไหม
ได
เออแล้วถ้าล้งตอนท้องว่างได้ไหม
เออกลัวมากเลยตอนนี้กลัวมาก
ลงลงลง เนี่ยนะรัก TikTok รัก TikTok รัก TikTok จริงเอางี้วันนี้โปรดีมากหนึ่งกระปุก
อุ้ย จะล้านแล้ว
หนึ่งกระปุกลด ลงไม่ไม่ได้แบบนั้นอันนี้เน้นสุขภาพ
อ่า
ราคาดีมาก เอาแค่ว่าเอางี้ทุกคน apple cider ทุกคนไป
เน้นสุขภาพ
search หาก็ได้ แค่นั้นเลย
อ่า
เราก็ขายแค่โปรไป
เออ
อ่าได้ Apple Cider ตัวเนี้ย
อืม
ทุกวันก็จะทานทุกวันตอนเช้าเช้า
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้าย
เนาะ อ่าล่ะค่ะก็มันเลิศมากกินยังไงกินยังไงก็เปิดฝาแบบนี้กินยังไงทำอย่างนี้หยิบมาแบบนี้นะคะกินยังไงตอนท้องว่างหรือตอนที่มีอาหารแล้วก็ได้นะกินแบบนี้ค่ะ
อุ้ยพี่กี่เม็ดแล้วเนี่ยพี่
มันอร่อยมาก
<laughs> ยังอยู่ในโควต้าอยู่
หนูสี่แล้ว
กินได้กินได้ปกติที่เขากำหนดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นกรดค่ะ
อืม
ถ้าเป็นตัวน้ำอ่ะมันจะกัดกระเพาะเยอะ
แล้วหอม
แต่ตัวเนี้ยเอากรดออกแล้วนะคะเหลือแต่ตัวที่เป็นสารอาหารของเขา
อืม หอมอร่อยมีความสุขและที่สำคัญจะเชื่อว่าตัวนี้ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น
ใช่ อ่า
อืม
อ่าวันนี้ขอบคุณพี่จ๋ากับพี่โม่งค่
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะทุกคน
เออได้ค่ะซีโซโห
เขา เขาจะดิวโรงงานกันแล้ว
ขายดีมาก
เดี๋ยวจะคุยกับเขาอีก
ไม่
พี่
เลย
มาแล้วมั้งเนาะบล็อก
จ๋า
พี่ไปแล้วนะ
เจนแล้วนะตัดเจนแล้ว
ล็อกคิวไว้แล้วล็อก
แกบล็อกแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะคะเจนนี่
คิวไว้แล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณดิวมาก
ได้ค่ะ
พี่จ๋าครับ
นะคะ
ขอบ